สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับ บี บี บารมีพ่อคูณนะครับ บายหรั่งขามสอนะครับ วันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญตลาดไทรเก่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ จัดสร้างโดยวัดตลาดไทรเก่านะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ สร้างเป็นที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับ วัดตลาดไทรเก่านะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกวัดตลาดไทรเก่านะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รุ่นนี้เนื้อทองแดงจัดสร้างนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน เหรียญนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน เหรียญ แยกจำแนกออกมาเป็น สี่ บล็อกนะครับ บล็อกที่หนึ่ง บล็อกหอหางยาวนะครับ หูขีดนะฮะ บ่าขีดนะครับ บล็อกที่สอง บล็อกหอหางยาวนะครับ บล็อกที่สาม บล็อกคูณสามขีดนะครับ บล็อกที่สี่ คือบล็อกคูณขีดนะครับ วันนี้เอามาให้ดูสองเหรียญนะครับ เป็นบล็อกคูณขีดทั้งสองเหรียญนะครับ ไปไปดูกัน ขั้นแรกนะครับ จับเหรียญขึ้นมานะครับ ดูว่าบวมไหม ไม่บวมลงกล้องได้นะครับ บล็อกคูณขีดดูตรงไหนครับ บล็อกคูณขีดให้ดูตรงคำว่าคูณนะครับ อ่า นี่นะฮะ ข้างในนอนเนนนะครับ มีขีดข้างในนอนเนนนะครับ สระอูมีขีดนะฮะ นะฮะ นี่คือบล็อกคูณขีดนะครับ อ่า ขั้นแรก ดูยังไง ให้ดูพื้นเหรียญนะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะฮะ ทั่วเหรียญเลยนะฮะ ดูนะครับ นะฮะ เนี่ย คมๆเลยนะครับ ทั่วเหรียญนะ นี่ฮะ คมเลยนะฮะ เหรียญเกตถอดจะไม่มีนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ อ่า อันดับที่สอง ให้พลิกไปด้านหลังนะครับ ให้พลิกด้านหลังแบบนี้นะฮะ ให้ดูนะฮะ รอยบล็อกแตกนะครับ เนี่ย ตั้งแต่เลขห้าตัวนี้นะครับห้าไทยตัวนี้นะฮะ ยาวจนทะลุยันเลยนะครับ ทะลุยันตัวนี้นะครับไปจนถึงตัวยาตัวนี้นะฮะ ถึงอักขระตัวยาตัวนี้เลยนะครับ มาดูครับ นี่ฮะ คมเลยนะครับ อ่า ตรงทะลุนะครับไม่ทะลุเก๊เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่า อันดับที่สาม ให้ดูตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ยันห้าตัวนี้นะครับ มีรอยจิกแหลมๆนะฮะ รอยจิกแหลมๆนะครับเกิดจากการแกะบล็อกนะครับ ตัวนี้นะฮะ คมๆเลยนะครับแหลมๆเลยครับ เป็นเหมือนหนามเลยครับ นี่นะฮะ คมๆแบบนี้นะฮะ ไม่มีเก๊เหมือนกันนะครับ ต้องมีนะฮะ นี่ฮะ อ่า อันดับที่สี่นะครับ ให้ดูเสาอากาศข้างเหรียญนะครับ ใต้คำว่า สีมาตัวนี้นะฮะ ราชสีมาตัวนี้นะฮะ ขอบเหรียญนะฮะจะมีเสาอากาศโด่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวถอดยังถอดไม่ติดนะครับ ติดก็ติดจางๆนะฮะ ของแท้ต้องคมๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ คมเป็นแท่งเป็นเสาอากาศเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ อันดับที่ห้าครับ อันดับที่ห้าฮะ อันนี้คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ ห้าพัน เหรียญตัวตัดตัวเดียวกันหมดทั้ง ห้าพัน เหรียญนะครับ ตัวตัดตัวเดียวกันนะฮะ ให้พลิกไปทางซ้ายนะครับ พลิกไปทางซ้ายแบบนี้นะฮะ พลิกไปทางซ้ายแบบนี้แล้วให้ ดูตรงนี้นะฮะ ติดตัวหนอนนะฮะ ติดตัวหนอนนะฮะ ตัวตัดตัวนี้จะนูนขึ้นมาเลยครับนูนขึ้นมาเป็นฟันกระต่ายนะฮะ นูนขึ้นมา สูงกว่า ขอบเหรียญตัวนี้นะฮะสูงกว่านะครับ อ่าเราต้องดูกันครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ จะเป็นฟันกระต่ายเลยนะครับ นูนขึ้นมาเลยครับ ส่องเลยสะท้อนแสง อ่า นี่ครับ นี่ฮะ ชัดเจนนะครับ เราดูเหรียญนี้กันมีไหม นี่ฮะ นี่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เราลองไปเทียบกันนะครับ มีทุกเหรียญนะครับ ห้าพัน เหรียญ ตัวตัดตัวเดียวกันหมดครับ นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดจะรอยเดียวกันหมดนะครับ เก๊ทำไม่ได้นะครับ ตัวตัดตัวนี้นะครับ คมนะครับ ชัดเจนนะครับ จบครับ ดูไม่ยากครับ เหรียญตลาดไทรเก่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ขึ้นนะครับ ราคาจะไม่หนีกันมากครับ ทุกบล็อกครับ อยู่ที่ความสวยนะฮะ อ่า จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บี บี บารมีพ่อคูณ บายหรั่งขามสอครับ สวัสดีครับ